สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ๊กคนหัวหินเรามาอยู่กันที่เพชรบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าอำเภอชะอำนั่นเองนะคะ เขตตรงนี้ค่ะคือห้วยทรายเหนือนั่นเองที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่โครงการพุหวายฮิลล์นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะอยู่ใกล้วัดช้างแทงมากๆ แล้วก็ปั๊มปตท.แถววัดช้างแทงก็ใกล้มากๆเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กจะพามาดูบ้านหลังหนึ่งค่ะ บ้านตรงนี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูค่ะนี่ เห็นไหมคะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่2งาน นั่นเองเนื้อที่2งานกับ15ตารางวานะคะ แล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะ พร้อมที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าบ้านหลังนี้เราขายราคาดีมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยคือเยอะมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยนี่นะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้คือรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เป็น3ห้องนอนแล้วก็มีแอร์ให้2ตัวนะคะ แล้วก็บริเวณบ้านคือเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ เป็น2งานกับ15ตารางวานะคะ แต่ตุ๊กจะพาเข้าไปเดินชมภายในบ้านกันไป เอาแหละทุกคนเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอหนึ่งห้องโถงค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าขวามือเนี่ยเราจะเจอห้อง master ก็คือเป็น1ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวนะจ๊ะเดินต่อไปอีกค่ะ เราก็จะเจอทางด้านทั้งขวาและซ้าย ถ้าทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเจอเป็น1ห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงมานี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน นี่ห้องน้ำก็คือใช้งานได้จริงนะคะ บ้านมีการซ่อมแซมอยู่บ้างนะคะเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนทางด้านซ้ายมือเข้ามาก็จะเจออีกหนึ่งห้องนอนค่ะ แล้วก็ทะลุไปอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีตัวปั๊มน้ำอยู่ในบ้านด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลน้ำไม่ไหลไม่มีนะคะ เพราะเรามีทั้งปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ นี่อาจจะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยู่เลย มีการแค่แวะเวียนตอนที่ holiday อะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชอบตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือ2งาน15ตารางวาเนื้อที่เยอะมากๆ บริเวณหน้าบ้านก็เยอะ อยากสร้างใหม่ทำใหม่หรือทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือสามารถทำได้ที่หลังนี้เลยนะคะ ราคาค่ะเดี๋ยวเราบอกกันนะคะว่าเท่าไหร่ ยังไงใครชอบเดี๋ยวส่งพิกัดไว้ให้นะคะ ติดต่อตุ๊กได้ตลอดเลยค่ะ ใครอยากชมแวะเวียนมาได้ที่นี่เพชรบุรีค่ะ ห้วยทรายเหนือนะคะ อยู่เขตชะอำนั่นเอง สนใจทักตุ๊กกันมานะคะ อย่างที่บอกค่ะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศโซนชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตุ๊กมองว่าบ้านหลังนี้คือบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าเรามีเนื้อที่ให้ถึง2งานกับ15ตารางวานั่นเองนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้คือถ้ามองดีๆแล้วไม่ต้องซ่อมแซมอะไรเยอะเลยค่ะ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยคือดีนะคะ แล้วก็มีการทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะทุกคน น้ำไฟนะคะ มีให้ถึงบ้านเลยค่ะ ไม่ได้โดนตัดคือใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ใครอยากที่จะจัดสวนหน้าบ้านหรือว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเนี่ยก็คือสามารถทำได้ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมีบริเวณให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานคือเยอะมากๆ อย่างที่บอกค่ะ 200 ตารางวา ก็คือมันทั้งเยอะแล้วก็พื้นที่กว้างบ้านใช้ได้จริง ห้องน้ำใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้หมดเลย ซื้อปุ๊บเข้ามาทำรีโนเวทนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากจะได้สภาพนี้แค่ทำความสะอาดเพิ่มนิดหน่อย คุณก็อยู่ได้แล้วนะคะ ไปต่อกันรอบบ้านดีกว่าค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่จอดรถ นี่ ที่จอดรถนะคะ ใครจะทำที่จอดรถเพิ่มก็คือเราไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่า อยากให้ดูดีหน่อยก็คือจัดไปเลยค่ะ จัดเต็มไปเลย บริเวณนะคะก็จะมีต้นหมากต้นอะไรอย่างเงี้ยให้ความร่มเงา แล้วก็รากเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนชัยมาที่ตัวบ้านนะคะ บริเวณก็จะรู้สึกมีธรรมชาติเยอะ เพราะว่าเขตตรงนี้เป็นเขตชะอำซึ่งอยู่ในโซนห้วยทรายเหนือ ที่คนเขารู้จักกันดีว่าชะอำตอนเหนือนั่นเองค่ะ เพราะว่าโซนนี้ จะมีค่อนข้างมีน้ำเยอะ แล้วก็เป็นห้วยเยอะ แล้วก็มีเขื่อนเยอะค่ะ ตรงนี้ก็เลยมีธรรมชาติเพราะติดภูเขาด้วย ตรงนี้มันจะขับรถไปช่างหัวมันก็ได้ ไปท่ายางก็ได้ ไปในตัวเพชรบุรีก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเข้าเมือง ไปตรง ทางชะอำหลักนะคะ ก็มาทางโซนนี้ได้ค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณข้างหลังเนี่ยก็คือยังมีบริเวณให้ใช้งานให้ทำอะไรที่ลูกค้าอยากจะทำได้ด้วยนะคะ ส่วนรั้วของเราเนี่ยเราก็จะมีล้อมรั้วเป็นเหล็กแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ ตุ๊กจะพาเดินชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีวัวด้วย เป็นเหล็กแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าใครอยากจะทำเพิ่มอะไรก็ทำได้นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อแรกก็จะมีไม้หน่อย ที่จอดรถก็มีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนสามารถซื้อไปแล้วก็ตกแต่งได้เลย เดี๋ยวตุ๊กจะพาเดินเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะสำหรับทุกคนเนี่ยที่อยากเห็นบริเวณกว้างๆในบ้านหลังเนี้ย เข้ามาเจอแบบนี้แล้วก็หมุนไป เสียดายกินไม่ได้
แต่ถ้าเขาอยู่ตามรีสอร์ทลานกลางเต็นท์มันจะสวยเพราะอยู่ตามบ้าน
อ๋อ
อยู่ตามบ้านมันก็10 ปีที่แล้วอะ ตอนตุ๊กยังเล็กๆอยู่อะ
เออ ใช่
ตรงนี้สวยมาก
เออเห็นเขาบอกว่าตรงเนี้ยบูมมากเลยนะ
ใช่วิ่งผ่านเห็นอยู่ แบบกำลังก่อสร้างอะไรเงี้ย
อืม นี่บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีที่จอดรถ แล้วก็บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็คือจะกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลย อย่างที่ตุ๊กบอกค่ะ ว่าพื้นที่หลังเนี้ยคือเยอะมากๆเลย2งาน15ตารางวา ย้ำจนอยากให้รู้ว่าคือมันเยอะจริงๆค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านนะคะ สร้างมาแล้วหลายปี ถนนหน้าโครงการก็คือเป็นถนนสาธารณะนะคะ คือถนนตรงนี้ค่ะที่กำลังจะถึงถนนเส้นหน้าบ้านของเราเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยหลักๆต้นๆของพุหวายฮิลเลยนะคะ ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เยอะมาก ถ้าทุกคนเห็นนะคะ แต่ละหลังเนี่ยก็คือจะปลูกต้นไม้เยอะมากๆเพื่อความร่มรื่นนะคะ แต่ว่าโซนข้างบนเนี่ยห้วยทรายเหนืออย่างที่ตุ๊กบอก ก็คือเป็นแหล่งธรรมชาติเยอะกว่าในเมืองอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่ชอบรักสันโดษรักความสงบอยากสร้างบ้านเพิ่มในพื้นที่เนื้อที่เยอะๆแบบนี้ หลังนี้ครบครันมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบหลังนี้นะคะ อย่ารอนานนะคะ ติดต่อตุ๊กมาดูได้เลยค่ะ วันนี้ตุ๊กต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ